เส้นขนมจีนเลยแซ่บๆเนาะ
อืม ช่วงนี้เป็นบ่
อืม เฮ็ดหยังน่ะ
อืม
ตื่นขึ้นมา นึ่งข้าว เฮ็ดกับข้าว
กวาดบ้าน กวาดบ้านทุกบ้าน
กวาดบ้านถูบ้าน
ซักผ้า
ซักผ้า
ปั้นผ้าเนาะ
รีดผ้า
นี่ก็เข่า รีดผ้าไปโรงเรียน
อืม หน้าที่ไผ
กำลังอยู่ช่วงขึ้นเนี่ย เรียนแล้วเนี่ยจบหลักสูตรแล้วเนี่ย ขนมจีนหนึ่งกิโลขาไก่หนึ่งกิโล จุกจุกโหลดพี่น้องโอ้ยพาตัวตัว โจตัวตัว นี่บ่บันนี้ จังบักสังบ่บันนี้ ช่วยหน่อยครับ
ย้อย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 
จังบักสังบ่
มาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันจ้ะโอ้
อันเนี้ยอยู่บ่ นี่แคบหมูขาดบ่ได้พี่น้อง
แคบหมูจ้าพี่น้อง
ทิชชู่ไม่ตรงไหน มาเด้อครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับผม
มาจ้าแซ่บๆนำกัน
ลุยก่อนเลยนะครับโอ้ย ใหญ่ๆเลย
อืม
อืม ไง ใช่ปะ
เผ็ด <laughs> คือฉันดูเหมือนไม่เผ็ดเลย
อืม เว้ยตรงไหน
เบิ้งขาวๆยังจะมาแซ่บๆนำกันจ้ะ
พักขาน้ำบานเท่าพี่น้อง
อืม
หน้าฝนยังจะเกิดอะไร
ตีนไก่
อืม
พี่น้องบ่
อืม
<laughs> มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน พี่น้องจ้ะ คำใหญ่ๆ อืม
อืม เจอกับพวกบุ๋งนางครับ
อืม เบิ่ง เอ็น
ทำเส้นเอก
หยิบเส้นขนมจีนเลยแซ่บๆเนาะ คืออยากแต่ไม่ได้กินดน
หืม ช่วงนี้มันบอก
อืม
หืม
เล็บมือนาง อวบๆใหญ่ๆจ้ะทุกคนจ้ะ นะ สดเลยจ้ะ อืม คุณอ่ะเอา คุณอ่ะอันเนี้ย เต็มอันเนี้ย มาด้วยจ้ะแซ่บ
น้ำเลือกน้ำเขียว เนี่ยน้ำน้ำเลือกยำปากเจ้าของ
ยำปาก กินกรุบกรุบจ้ะ ติดเอ็น
ข้าวหมูอยู่นะ
เบียร์กินเพื่อขับหมู
หืม
เทลงลงเยอะเดี๋ยวมันจะไม่กรอบ
อืม
อันนี้มันมันไม่กรอบเร็วมันไม่เหมือนหอยต่ำเนี่ย ของต่ำนะเทลงอ่ะก็ยังกรอบอยู่ หนาเทใส่ก็จับก็ยังกรอบอยู่ ชุบแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังหลายอย่างโพดเส้นก็เลยบ่ปานใด
ต้มต้มโดนบ่
อืม
นุ่มพี่น้อง ต้มเส้นล้นเกินแต่ก็อร่อยดีนะ
อืม เกือบเป็นเส้นนี่ว่ะ ลืม ผ้าพันผาย พอบ้านที่ดีเนาะ
ข้ายังก็
ผ้าพันผ่า
อืม น่ารัก
อืม แบ่งการแบ่งงานกันพี่น้อง แต่ก็จะแบ่งขึ้นอยู่ ไปว่า
อย่าว่า
คือแบ่งอะไรวะ เราแบ่งขึ้นอะไรวะ
ไม่เอา
ในช่วงในช่วงตัวลองเรียนพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดงานบ้านไป
ทำอะไรบ้าง
เรียนแล้วปุ๊บกะ บาสีส่งคืน เรียนแล้วแล้วเด้ไปส่งคืนเพิ่นอยู่มอบขึ้นนะพี่น้อง
เฮ็ดหยังน่ะ
หืม
ตื่นขึ้นมา หนึ่งข้าว เฮ็ดกับข้าว
กวาดบ้าน กวาดบ้านทุกบ้าน
กวาดบ้านถูบ้าน
ซักผ้า
ซักผ้า
ปั้นผ้าพี่น้อง
รีดผ้า
นี่ก็เข่า รีดผ้าไปโรงเรียน
อืม หน้าที่ไผ
กำลังจะส่งขึ้นเนี่ย เรียนแล้วเนี่ยจบหลักสูตรแล้วเนี่ย
เออ อย่าว่าท้อ
เออ เบอร์โน้หัวมวนพี่น้อง
เรียนก็เรียนไปโหลด
หืม
เรียนก็เรียนไปเลยจะมาส่งคืนอะไร
เอาโบขึ้นบ่
ไม่
เอา จบหลักสูตรแล้วไหม อุปกรณ์การเรียนก็สิส่งขึ้นตัวเนาะ
หืม ส่งคืนไหนยังไงพี่น้อง กวาดบ้านถูบ้านเก่งซะกระดอบเบียร์ทำไม่สู้ปลานะปลาก็ต้องทำ
ย้อน ก็ย้อนหลักก็เลยเสียขึ้น
กับข้าวก็ทำมาอร่อยไม่ไม่ไม่สู้ปลาไหม
ก็ย้อนพึ่งไห้แล้วมันบ่ให้เรียน หลักสูตรนี้มันบ่เรียน
ซักผ้าตากผ้าก็ไม่สู้อ้วนน่ะ
อืมถูจังไดเนาะ ผู้นึงเฮ็ดอยู่คือมือก็สิสำราญตัวเนาะ อืมผู้นึงบ่ผู้นึงนอนพักผ่อนอยู่เนาะ ผู้นึงเฮ็ดคือมือก็สิสำราญตัวเนาะ ยากก็แกงกาดเนาะ
อืม
เบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดเบื้องหลังเบื้องหลังของคลิป
ไม่
มาเว้าหยอกเพิ่นซื่อบ่มีแนวเว้าสู่พี่น้องฟัง เว้าหยอกเพิ่นซื่อ เอาชีวิตจริงมาเว้าหยอกมันจังม่วน
เอา เอาชีวิตจริงแม่บอกยอ
บอกเบอร์ไผได้พี่น้องผมเนี่ย
นะ
คือจังได้บอกหลด นี่มันจริงใจ
อืม
จริงใจไม่จริงโจ้ อืม มันจังอันตัว มันต้องเป็นธรรมชาติเอาเรื่องจริงตัวมาบอก จะเป็นตัวพันหลอกแหลกบ่ไหลเด้
อืม
อย่าอายเจ้าของ อืม
หน่วยเป็นผู้นำค่ะ
อืมเห็นตัวอย่างกับน้ำตัวละ อ๋อ รายการกินไม่ใช่รายการตลกเออ เจ้า คุณนะ
เขาอะไรนะ เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ
บ่
หน่วยเป็นผู้นำที่ดี ที่สุดในโลก
อืม
จริงๆอ้วน
สุดนั่น เสียงบ่ตื่นเนาะ เอารายการกินมารายการตลกได้ยังไงเออ เสียงบ่ตื่นก็เฮ็ดเองด้วย
อันนี้คือจากใจวะ
เอาไว้ แค่นี้แหละคุณอยากว่าโดนแล้ว เราไปหลังละ
เงียวสิ
อืม
โอ้ยผ้าหัวไหล อืม
อืม ผมบอกปุ๊บเนี่ย ออกมาหลดได้พี่น้อง พี่น้องอยากอยากฟังยังหรือเปล่าย่ามผมบอกเกินลงมาหน่อยๆเนี่ย ทักผมหลดช่วงผมหลดผมจะบอกฟังไปเลย
นั่นแหละคือเรื่องจริง
อืม ผมไม่เรื่องปลอม
ไม่เหลือปอม
เข้าใจกันเท่านั้นพี่น้องครอบครัว เขาเห็นอันหนึ่งเขาเห็นอันหนึ่งอย่ามันขาดสองหวังอย่าเขาเมื่อยเขาเมื่อยผู้เดียวกับพ่ออืม คือดีด้ามันจะอดเอา
ด่าแล้วไง ด่าแล้วไง
แล้วคำเดียวมันด่ามันสิบคำ รถเขาไปขบวนหนึ่งกับว่าพ่อ ก็ยังเขาไป ก็ยังเขาไปขาคนตายมันด่าเขา แค่แค่เถียงซื่อๆนี่คำหนึ่ง มันใส่เขาวันรถไฟขบวนหนึ่งแล้วก็ยังเขาไปขาคนตาย
อืม
เขาไม่เป็นสันเดียว
บอกไปอ่ะ
อืม
อืม
เรื่องจริง เพิ่นยังว่าว่าเพิ่นยังว่าเพิ่นยังว่าด้วยว่าโอ้ยเฒ่าเอ้ย ป้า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 เกิดมาเนี่ยป้ากายมีบุญได้ที่ได้น้องโห มึงบ่ถามกูนี่มันบอกมึงกูอยากอยู่แล้วมึงบ่ ถามกวนในแม้จังสิตอบเข้าข้างเจ้าของ บ่ถามเขาเจ้าคำ ยังมีหน้าเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาแบบ ใจเด้ บ่สำนึกผิดเด้พี่น้อง เอาละเอาละเอาไว้ถ่ายเว้าเรื่องไม่แน่มันสิเบิดล่ะ
หาไม่ได้อีกแล้ว
หาอะไรต้องเฮ็ดทุกอย่าง
<laughs>
พี่น้องเนี่ยชีวิตครูพี่น้อง
ไม่ใช่เบียร์เนี่ย คนแบบเบียร์หาไม่ได้อีกแล้ว
เอ้า เมื่อกลับคำบอกในบ้านนี้ แต่ก่อนคือว่าหาไม่ได้คนแบบเบียร์เออ นั่งเทือ
นะก็
นั่งเทือเพิ่นว่าผมนะ เฮ้ย ต้นนี่ก็มูจัก ว่าเขาไปเลยเด้สักพัก ป้าป้าโอ้ยลืมคำบอกของน้องลากูยานเนาะมึงบอกลืมไปขนาดนั้น มวนบอกมวนบอกนู่นของมวนพี่น้อง
เขาบอกว่าห้ามทะเลาะกันข้ามวัน
เอ้า
มันไม่ดีผัวเมีย
ด่ากูยานเลยยังสุด ถ้าถ้าถ้าบางอย่างเขาจะเขาคลิปบางอย่างใส่กันล่ะ อืม
นั่นแหละ ด่าเสร็จแล้วก็ดีกันเหมือนเดิม
พี่น้องเปลี่ยนบอกกำลังเห็นงานให้กัน ผมก็เบียร์ ห่างกันปุ๊บแต่เราไม่ทิ้งหน้าที่การงาน อะไรปุ๊บพอเขาฉากปุ๊บห้าสี่สามสองหนึ่ง ตอนนั้นใจเป็นไฟลุกเป็นไฟตัวหนา
เอาละ
อ่ะเอาไปเถอะบอกที่มือนาเนี่ย
เอาละค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ก็เว้าโน้หัวม่วนเด้อค่ะพี่น้องคะ เอาความจริงมาเว้าเล่นเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ไปมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะ
กดอะไรพี่น้องคันว่าชีวิตประจำวันของบอกผม
ค่ะมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ